สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ มาอัปเดตรอบเย็นหน่อย สวัสดีพี่ๆรับชมกันย้อนหลังด้วยนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้ปวดหัวทั้งวันเลย ไม่ได้ปวดหัวกราฟ ปวดหัวอย่างอื่น มีอะไรให้คิดนะ สมองจะได้แล่นได้ไหม เดี๋ยวมันจะฝ่อซะเพิ่มรอยหยักซะหน่อย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆบน Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณธนาด้วยสวัสดีคุณโก้ด้วยนะครับสวัสดีรอบเย็นทุกท่านเลยเข้ามากันแล้วกระแทกไลค์ให้หน่อยแล้ว กระแทกแรงก็แล้วแต่เลยนะครับจอของท่านเอง <laughs> จอของท่านเองไม่ใช่จอของผมนะแต่กดทีเดียวพออย่ากดสองที กดสองทีแล้วมันยกเลิกไลค์นะ ไม่นับนะถือว่าฟาวนะครับ เอา พอได้เห็นแท่งเขียวกันบ้างในช่วง2 วัน 3 วันที่ผ่านมา2 วันกว่า แท่ง4 ชั่วโมงเขียวเป็นแท่งแรกในช่วง2 วันกว่าๆที่ผ่านมานะครับ จะเขียวต่อไหมหรือจะลงต่อนะครับ เดี๋ยวได้มาติดตามกันนะ ก็ มาเจอต้านเล็กๆของชั่วโมง นะจะผ่านไหม หรือจะแค่ทดสอบแล้วก็ลงต่อ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับจะต้องตามอะไรอยู่บ้างนะครับกดไลค์ ไลค์แล้วครับ1 ที <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ ฝนก็ตกทั้งวัน ตกจริงๆโอ้ ตกเหมือนทองเลย ทองตกแรงกว่า สู้ฝนก็ไม่ได้ พอกันนะตกไม่หยุดนะ นี่ก็ตกไม่หยุดเหมือนกัน ฝนก็ตกไม่แรงนะแต่ตกไม่หยุด ไม่เหมือนทองเลย ตกแรงด้วยแล้วก็ตกไม่หยุดด้วย เดี๋ยวได้มาติดตามกันนะครับ มากันแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย ตั้งแต่ไลฟ์เช้าเสร็จนะ วันนี้ผมยังไม่ลุกจากหน้าคอมเลยรู้ โอ้โห มาดูเวลาอีกที เอ้า เย็นแล้วเหรอ อ๋อ นี่คือการทำงานเหรอ <laughs> อ๋อ การทำงานเวลามันก็ผ่านไปเร็วดีเหมือนกันนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ปวดหัวเลยเชียว อ่ะ โอเค ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่างเป็นทางการนะ วันนี้ 3 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ยังไงหากชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรา ก็สามารถแอดไลน์แอดครับ หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนและการให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่ม ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลย ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ อ่ะมา ตามเรื่องเราดีกว่า จริงๆก็ ไม่อยากมาเท่าไหร่หรอก แต่ก็คือมันหนึ่งมันยกไม่เยอะนะมันยกไม่เยอะ สองมันก็แบบไม่ได้วิ่งอะไรแบบหวือหวาน่าตื่นเต้นเท่าไหร่อะวันนี้นะครับ แต่ ไอสิ่งที่มาคือถ้าเกิดมองกันตามจังหวะของชั่วโมงมันน่าสนใจนะครับมันน่าสนใจตอนนี้จะไปหวังให้ยกตัวสูงๆปรับตัวสูงๆก็คงจะเห็นจะไม่ได้นะครับก็เอาต้านเล็กๆหาจังหวะกับต้านเล็กๆกันดีกว่าว่าจะกลับตัวได้หรือไม่นะครับไหนๆก็เทกันหนักขนาดนี้ก็เทกันต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพใหญ่กันก่อนสักนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าภาพของเดย์ วันนี้ ก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดมองกันตามสัญญาณแท่งเทียนนะครับก็เมื่อวานมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรไม่ได้มีสัญญาณใดๆที่บอกว่าวันนี้จะกลับตัวเป็นขาขึ้น ยังไม่มี นะครับต้องบอกว่ายังไม่มียังไม่เห็น นะ แต่จะเป็นวันนี้ที่เป็นวันที่ส่งสัญญาณหรือไม่ ก็ต้องตามดูแต่อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมเน้นผมย้ำเสมอนะว่าสัญญาณแท่งเทียนเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่หลอกเยอะ คุณจะมาเอาแท่งเทียนแล้วอิงว่า แท่งเทียนจะต้องกลับ โทษ มาบอกว่าแท่งเทียนเกิดสัญญาณกลับตัวแล้วเทรนจะเปลี่ยนคิดใหม่ นะครับคิดใหม่ คือต้องบอกว่า แท่งเทียน จะบอกว่าเป็นตัวกำหนดเทรนเปลี่ยนเทรนไม่ได้นะครับ ต่อให้มันเกิดสัญญาณกลับตัวเข้ามาก็จริงแต่ต้องบอกว่าเอฟเฟกต์มันแค่ระยะสั้นเต็มที่ก็ได้แค่วันสองวัน แล้วก็กลับไปตามแนวโน้มนะครับหรืออาจจะเป็นการพักฐานสักหน่อยนึงแต่ถามว่าถึงกับเปลี่ยนเทรนด์ไหมก็ไม่ นะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณแท่งเทียนมันแรงมันดีขนาดนั้นนะครับเทรนด์คงจะเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วเพราะว่าเทรนด์เนี่ยเปลี่ยนเป็นขาลงเนี่ยตั้งแต่ช่วงพฤษภาที่ผ่านมานะครับนี่คือจุดที่ day เปลี่ยนเทรนด์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้บอกว่าแท่งเทียนคือทุกสิ่งทุกอย่างละกลับตัวละ ต้องบอกว่าคิดใหม่ นะครับคิดใหม่ เทรนด์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมายังเป็นแบบนี้อยู่แนวโน้มทิศทางยังเป็นขาลงอยู่เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดจะเล่นแท่งเทียนจริงๆเนี่ยก็ควรจะไปหาจังหวะด้านบน นะครับควรจะไปหาที่มันตามเทรนด์ จะดีกว่าโอกาสชนะมากกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าเอ้ยมันจะเป็นจุดสุดท้ายจุดที่ส่งสัญญาณแท่งเทียนแล้วจะเปลี่ยนเทรนด์ได้ไหม มันมีโอกาสเพียงแค่ 5-10% เท่านั้นแหละเผลอๆไม่ถึง นะครับเผลอๆไม่ถึง ความน่าจะเป็นมันมีแค่นั้นเพราะฉะนั้นถามว่าการเกิดสัญญาณกลับตัวเข้ามาก็ผมก็มองแค่ว่าอาจจะเป็นการแค่พักฐานระยะสั้นหรือไม่ถ้าเกิด แต่ยังไม่จบไม่ตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นให้อ้างอิงแท่งของเมื่อวานไปก่อนเดี๋ยววันนี้มันจบยังไงพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเรามาแกะกันอีกทีนึง นะครับ ก็เอาเป็นว่าไปเน้นตามสัญญาณเมื่อวานก่อน ยังลงอยู่ ถ้ามองกันตามสัญญาณแท่งเทียนเดย์ ยังลงอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสหรือความน่าจะเป็นต้องบอกว่าไปมอง 1,800 ผมว่าก็จะยังดีกว่า นะครับ ถามว่าในช่วงบ่ายมีการยกตัวปรับตัวขึ้นมา เปลี่ยนเทรนไหม ก็ต้องบอกว่ายัง นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าแหละมันลงจนไม่รู้แบบมืดไปหมดมองไม่เห็นอะไรเลย <coughs> นะครับ แต่ก็ มีต้านเล็กๆที่ time frame 1 ชั่วโมงแถวๆนี้แหละนะครับแถวๆ 1,826 27 อะไรแถวนี้แหละเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่ามันไม่ คือจะ firm ว่าเป็นต้านเลยทีเดียวก็ยังไม่ได้แต่ต้องบอกว่า ก่อนที่จะ ไหลลงมาเนี่ย <coughs> เมื่อวานเนี่ยมันไปกองอยู่แถวแถวเนี้ยอยู่ พอสมควรอยู่สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งต้องบอกสักพักของช่วงเนี้ยมันอยู่แค่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับเพราะช่วงนี้มันลงตลอดเลยไหลลงทุกวัน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแบบ เป็นจังหวะ follow trend เล็กๆเอาไม้เล็กๆไปเล่นนะครับเพราะว่ามัน ถ้ามันจะพักสูงก็ได้ไงนะครับเพราะนั้นก็ ใครที่แบบคันมืออยากจะเล่นก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันก็น่าเสี่ยง แต่ว่าเน้นย้ำเลยนะครับเน้นย้ำเลยว่าไม้เล็กที่สุดที่ทำได้แล้วกันเอาแบบว่าแค่แก้คันมือ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตรงไหน แต่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่มันจะไปดูตรงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องหาภาพรวมก่อนว่าตอนนี้ตลาดมันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ภาพของ day เอง ยังเป็นภาพของการลงอยู่แต่ต้องบอกว่า มันก็ลงมาในจุดที่แบบโอ้โห oversold แล้ว sold แล้ว sold อีก sold แล้ว sold อีกใช่ไหม ก็มันมีโอกาสกลับตัวได้เสมออันนี้ก็ต้องระวังไม่กลับตัวขอโทษมีโอกาสพักฐานได้เสมอนะครับถ้ากลับตัวนิยามของคำว่ากลับตัวก็คือเปลี่ยนเทรนเนาะนะครับเปลี่ยนเทรนก็คือต้องทะลุขึ้นไปแบบนี้นี่คือเปลี่ยนเทรนนะครับนั่นคือการกลับตัวแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่มีโอกาสพักฐานก่อนมองแค่การพักฐานก่อน อย่าเพิ่งมองถึงการเปลี่ยนเทรนเลย นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวพักตัวพักฐานได้ก็เดี๋ยวรอดูครับต้านแถวนี้ก็คงจะเบรกกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ สวัสดีคุณลุงนภาด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีพี่หนุนรักด้วยคุณ ปียวันสวัสดีนะครับ สวัสดีครับคุณดีโมบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีรอบค่ำครับคุณสิทธิชัยอ่ะไปดูภาพ4 ชั่วโมงกัน ต้องบอกว่า เป็นการปิดบวก ครั้งแรกของแท่ง4 ชั่วโมงในช่วง2 วันที่ผ่านมา สุดยอด สุดยอดเอาเข้าไป ก็ได้เห็นสัญญาณบวกกันเข้ามาบ้างต้องบอกว่าทีนี้แหละขา short ก็ต้องเตรียมตัวแล้ว นะครับขา short ก็ต้องเตรียมตัวแล้ว ก็จะย่อได้แค่ไหนนะครับอย่างที่บอกตรงก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเรามองมันกองกองอยู่แถวนี้เมื่อวานมันกองกองไอ้เนี่ยแถวนี้น่าสนใจ ต้องบอกว่า เอาอย่างที่ผมบอกนะคันมือ เอาแบบว่าคนคันมือ แล้วเล็กนะเล็กสุดๆเลยนะคือแบบเจ็บตัวไปแล้วโดนสัก 0.01 โดนสัก 0.1% อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปให้ใช้ความเสี่ยงถึงขนาดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเอาแค่แบบพอได้ลุ้นพอให้มีของติดมือลุ้นบ้างก็โอเคนะครับแต่ stop loss สั้นๆเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูที่1ชั่วโมงน่าจะเห็นชัดขึ้นตอนนี้ต้องบอกว่า4ชั่วโมงมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ยังไม่เห็นสัญญาณที่จะแบบว่ากลับตรงกลับตัวยกตัวก็ยังไม่เห็นนะครับคือ โอเคแหละ มันก็แค่แท่งเทียนแท่งเดียวที่ปิดบวกได้ใน2วันนี้ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะแยะหรอกครับ แต่ก็น่าจะชะลอบ้างละจากการที่มันเทต่อเนื่องมา2วันก็ อาจจะอีกไม่ไกล นะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าอาจจะอีกไม่ไกลถ้าลงนะก็อาจจะอีกไม่ไกลก็แน่นอนแหละก็น่าจะไปสอดคล้องกันกับตรรกะที่เรามองสำหรับแนวรับ 1,800 นะครับ แต่ก็ยังไงก็ระวังเถอะผมว่าอาจจะมีเหวี่ยงมีสะบัดกันบ้างนะครับอาจจะแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ผมก็มองว่ามันปิดต่ำนั่นแหละ ก็อาจจะปิดกันแถวๆนี้ แต่ถ้ายกเร็ว ถ้าสัปดาห์นี้ยกเร็ว เช่น แบบนี้ ถ้ายกเร็วมันจะกลายเป็นว่า วีค ปิดโดจิ เอาแล้ว ถ้าวีคปิดโดจิเดี๋ยวมันมีเรื่องอีก มันมีเรื่องอะไรอีก คือต้องบอกว่าถ้าเกิดวีคแรกเปิดมาด้วยการปิดโดจินะ แล้วปิดโดจิในลักษณะที่แบบสมมุติว่ามีการสะบัดลงมาเล่น 1,800 นะ แบบสะบัดลงอีกทีนึงแล้วก็ยกกลับขึ้นมานะสมมุติ ผมบอกว่า สัปดาห์หน้าอาจจะลุ้นโดจิอีกแท่งหนึ่งหรืออาจจะปิดบวกซึ่งถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันมีโอกาส rebound มันมีโอกาสยกตัวขึ้นไปเล่นต้านเอาต้านนี้ก่อน 1,890 ก่อน หรือ 1,880 ก่อนแถวนี้ก่อน ถ้า มันปิดโดจิได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย นะครับคือ เดิมทีผมไปมองว่าเดือนนี้จะปิดโดจิ เดิมทีนะครับ แต่นั่นหมายความว่าวีคเนี้ยมันจะต้องปิดต่ำไว้ก่อน ปิดต่ำๆแถวนี้ ทั้งวีคนะอาจจะต้องมาปิดแถวนี้ หรือปิดแถวเนี้ยก็คือตั้งแต่ 1,920 ลงมา ให้ปิดต่ำกว่า 1,920 ลงมา ปิดแถวนี้จนถึง 1,800 นะครับ แถวเนี้ย ปิดได้หมด ถ้าสัปดาห์นี้ปิดกันแถวนี้เนี่ย ก็อาจจะมองแผนเดิมก็คือเดี๋ยวค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ยกกลับมาปิด โดจิ แต่ถ้าเกิดว่า มันยกแรงแรงเกินไปเอาแบบว่าแรงเกินไป จนกระทั่งพา week มาปิด doji ตั้งแต่แท่งเนี้ยเดี๋ยวยาว เดี๋ยวยาวระวังช่วงตั้งแต่สัปดาห์2ไปเลยถ้าเกิดว่าปิด doji ได้ นะครับเดี๋ยวต้องตามไปดูแต่ตอนนี้สัญญาณ4ชั่วโมงยังไม่เห็นอะไรนะ ต้องบอกว่า4ชั่วโมงยังเป็นภาพของการลงอยู่นะครับ นะ4ชั่วโมงยังเป็นภาพของการลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น บายไหม ไม่ ยังไม่สมควร นะครับยังไม่สมควรที่จะเข้ามาบายเพราะฉะนั้น ผมว่าหาจังหวะยก short น่าจะปลอดภัยกว่า นะครับมันจะปลอดภัยกว่า นะยก short แต่วาง stop loss แคบๆนะครับถ้ามันยกขณะทำให้1ชั่วโมงเปลี่ยนเป็น ขาขึ้นด้วยอันนี้ต้องถอยละ ต้องถอยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้องตามอะไรอยู่บ้างแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวมองเป้า 1,800 อยู่ นะครับ4ชั่วโมงยังมองแบบนี้เพราะฉะนั้นภาพเล็กยก short ยก short ครับ ชั่วโมง อ่ะชั่วโมง อย่างที่บอกว่าผมน่ะ ติดใจแถวนี้ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆมันเกาะตรงเนี้ยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าบริเวณสัก 1,830 แถวเนี้ย มันมีนัยยะสำคัญ นะครับมันมีนัยยะสำคัญตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังครับว่ามีโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะกลับตัวแถวนี้แล้วลงต่อได้ นะครับ ระวังการกลับตัวแถวนี้และลงต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าใครสู้ใครเล่นก็สักแถวแถว 1,840 อะไรแถวนี้ก็อาจจะเป็นจุดตัดขาดทุนกันไป นะครับก็สู้เท่านี้ พอ อย่าทำอะไรเยอะกว่านี้เลยแล้วอย่างที่บอกนะเอาไม้เล็กๆไปเล่น เอาไม้เล็กๆไปเล่นอย่าเอาไม้ใหญ่ไปเล่น เพราะ มัน oversold มาก นะครับ แล้วก็มันไม่ใช่จังหวะของไม้ใหญ่ที่จะเข้าได้มันเป็นจังหวะแบบสั้นๆแบบว่าแก้คันมืออะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม แต่เนื่องจากสภาวะมันยังเป็นภาพของการลงอยู่ จุดที่มันจะได้เปรียบก็คือยก short นะครับยก short ก็เอาเป็นว่า มันไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนอกจากตรงนี้แหละนะครับ ถ้าจะเป็นความหวังของหมู่บ้าน ก็แถวนี้ครับ นะก็โซนแนวต้านนะครับตั้งแต่ 1,830 ถึง 1,840 แล้วกันนะครับให้เป็นแนวต้าน ก็ ลองวัดดวงกันดู <laughs> ลองวัดดวงกันดูนะครับ ก็เทรดระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับเทรดระวังระวังหน่อยต้องบอกว่า ก็เข้าใจแหละว่ามันลงเยอะแล้ว แต่มันก็ยังไม่เห็นภาพของการกลับตัวใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลอะไรให้ไปบายได้นะตรงนี้นะตอนนี้ เหตุผลอย่างเดียวตอนนี้สิ่งที่ควรจะทำตอนนี้ก็คือ ยก short จะได้เปรียบกว่า นะครับยก short ได้เปรียบกว่าเนาะ อาจจะตรงนี้ก็ได้ ไม่แน่ นะครับไม่แน่ยังมองภาพตรงนี้อยู่นะครับยังมองภาพตรงนี้ สวัสดีคุณสุกัญญาด้วยพี่มินโฮสวัสดีนะครับโอ้ยฝนตกแล้วพาง่วงด้วยเนี่ย ฝนตกแล้วพาง่วงด้วยเนี่ย อ่ะจะกลับตัวไม่กลับกลับไม่กลับ ก็ ถ้าเอา safe วันนี้หน่อย เอา safe วันนี้หน่อยใครที่แบบเฮ้ยกลัว เอาให้มันหลุดตรงนี้ลงมาแล้วกัน ก็ได้นะ รอจังหวะหลุด 1,822.7 นะ ให้มันพลิกกลับลงมาแล้ว follow ก็ได้ถ้าใครกลัว นะครับ พิจารณาดูเอานะ พิจารณาดูเอาผมก็ ตอนนี้มันไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากเนี้ย ก็คงจะเป็นที่เดียวแล้วมั้ง สวัสดีครับคุณสอนสวัสดีนะครับ ก็คงจะเป็นที่เดียวจังหวะเดียวที่น่าจะเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดยกไปอีกสัญญาณขึ้นไปอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับก็วาง stop loss ด้วยแล้วกันถ้าใครเล่นนะครับถ้าใครเล่นเนาะ ตลาดแบบนี้มันซึมอ่ะ ตลาดแบบนี้มันซึมอ่ะ ดอลลาร์ก็วันนี้ดอลลาร์นิ่งเลยนะ ดอลลาร์นิ่งบาทนิ่งครับวันนี้ไม่มีอะไรเลยดอลลาร์กับบาทนี่นิ่งเหมือนเมื่อเช้าเลย นะ อ่ะมาอัปเดตราคาสมาคมดีกว่านะครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันด้วยนะครับเข้ามากันแล้วยังไงผมรบกวนนะครับรบกวนหน่อย กดไลค์กันให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้าแล้วนะ ใครไม่กดให้นี่ต้องคิดนะ ผมขอบคุณไปแล้วอ่ะ เอาราคาสมาคมครับวันนี้ประกาศกันมา2ครั้งเมื่อเช้าลบไป150แล้วก็ประกาศปรับบวกขึ้นมาอีก50บาท ตอน 11 โมงนะครับ ราคารับซื้อล่าสุด 31,950 ครับขายออกที่ 32,050 บาทนะครับต้องบอกว่า ปรับบวกขึ้นมาได้ ทรงตัว ได้สปอตปรับตัวขึ้นมาในช่วงสายๆหน่อยดึงกลับมานะครับนะ ทำไมรอบนี้วันนี้มันง่วงๆซึมๆ อ่ะเมื่อเช้าใช้แรงไปเยอะอ่ะ เมื่อเช้าพูดเยอะไปอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอ job opening นะครับ job opening คาดการณ์ forecast คาดการณ์ว่า จะลดลง นะครับจะปรับตัวลดลง 20,000 ใช่ไหม20,000 ตำแหน่ง มันก็จะลบ US แล้วก็ บวกทอง ถ้าออกตามคาดนะแต่ประเด็นคือรู้ไหมว่าจะออกตามคาดหรือไม่ตามคาด ไม่รู้ไง นั่นคือสิ่งที่ไม่รู้นะครับแต่ก็ระวังหน่อยตอน 3 ทุ่มตรง นะครับ 3 ทุ่มตรงอาจจะมีการเบี่ยงการสะบัดกันบ้างใครที่แบบเล่นสั้นๆเก็บสั้นๆก็ระวังกันหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว มันนิ่งอ่ะ มันไม่หวือหวานะ ใช่ไหม ก็คงตามนั้นแหละครับตามนั้นนะก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าแนวโน้มทิศทางของ1ชั่วโมง ยังเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วลงต้องบอกว่า strong trend ด้วย นะยังเป็น strong trend อยู่เพราะฉะนั้นผมยังมองเป้าหมายนะครับที่บริเวณ 1,800 อยู่ยังไม่ได้ทิ้งไปนะครับก็หวังว่า จะกลับลงมาเอากันได้นะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ไปดีกว่า <laughs> งองแงงองแง งองแงมันเหมือนเดิมไงมันไม่มีอะไรให้พูดเยอะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพี่ๆที่เข้ามาถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับเดี๋ยวกดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไป ไล่ยาวกันตอนเช้าแล้วกันเมื่อเช้าก็ลากสักเกือบ3 ชั่วโมง <laughs> ใช้แรงเยอะนะ แล้ววันนี้ก็นั่งเคลียร์อะไรนิดหน่อย นั่งเคลียร์ทั้งวันเลยก็ ยาวเลยนะครับ ตลาดก็ซึมด้วยไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ฝนก็ตกด้วยอ่ะเอาเข้าไป ไปดีกว่านะครับก็มาอัปเดตให้กันกับพี่ๆแล้วกันนะครับสำหรับรอบค่ำก็หวังว่าจะเฮงๆกันนะครับนะสำหรับค่ำนี้วันนี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ ยังไงหากชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็อย่าลืมครับที่เข้ามากันเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กันให้ด้วย ผมขอบคุณไปแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ผมขอบคุณไปแล้ว นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์ครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนและการให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ อ่ะแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้า ถ้าลงมากันต่อก็เดี๋ยว ยาวๆกันอีกพรุ่งนี้ <laughs> อ่ะโอเคฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ